เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เฮฮาตามประสาครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นแบบเปิ้ลนาครสี่อสุดแสบแสนหรรษาสร้างความฮาให้แฟนคลับเป็นที่รักตลอดตลอด แต่โอ้ my god ตำนานเอวหวานบทใหม่ได้เริ่มและ ความแรงไม่มีแผ่ว เอวพริ้วเหมือนสายน้ำออเกรซน้องเล็กสุดแต่จี๊ดมากจ้า โอ้โห เป็นภาพที่มีเสียงอะค่ะคุณผู้ชม ดังโบ๊ะหนักแน่นแข็งแรงแข็งแกร่ง เจ็บก็เจ็บแต่ต้องเก็บอาการ ล้มแต่เด็กฝึกมาดี แต่อร่อยที่สุดก็คือเสียงหัวเราะแม่จูนนี่ล่ะค่ะ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ